พยานสี่คนปากสำคัญทำพ่อน้องชมพู่ไปต่อไม่ถูก หลักฐานมัดตัวแน่น จากกรณีข่าวน้องชมพู่ซึ่งนายนามัยพ่อของน้องชมพู่เผยว่า มีสี่คนพร้อมเป็นพยานว่าเห็นตัวเองอยู่ที่นา ประกอบด้วยนายธนกิจ สามีผู้ใหญ่บ้าน นางมินแฟนช่างวา นายแสงโตสามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และป้าปานที่อยู่บ้านกกอกนั้น ด้านนายแสงโตสามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขัวสูง เปิดใจว่า ตนไม่แน่ใจว่าเห็นพ่อน้องชมพู่หรือไม่ เพราะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว หรือพ่อน้องชมพู่อาจจะเห็นตน แต่ตนไม่ได้มอง ดังนั้นจึงไม่กล้าที่จะเป็นพยานให้ และทางด้านนายธนกิจ สามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูง ลูกพี่ลูกน้องกับแม่น้องชมพู่ ยืนยันว่า เห็นพ่อน้องชมพู่ในวันเกิดเหตุจริง โดยวันนั้นตนออกจากบ้าน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วแวะซื้อน้ำแข็งที่ร้านค้า จากนั้นออกจากร้านค้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เดินทางมุ่งหน้าบ้านกกอก แต่ระหว่างทางเวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาที ตนได้ขับรถสวนทางกับพ่อน้องชมพู่ ซึ่งพ่อน้องชมพู่ขับรถไถสีส้ม สวนมาจากหมู่บ้านกกอก ได้มีการพยักหน้าทักทายกัน ยืนยันว่าเห็นเวลาดังกล่าวจริง และตอนนั้นพ่อน้องชมพู่ยังขับรถไถไม่ถึงนา นายธนกิจเผยอีกว่ารู้สึกสงสารลุงพล มั่นใจว่า ลุงพลไม่ใช่ผู้ก่อเหตุแน่นอน ขณะเดียวกันก็สงสัยพ่อน้องชมพู่ กรณีอ้างว่าออกจากบ้าน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งควรจะถึงนาไม่เกิน เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที แต่เหตุใดกลับมาขับรถไถสวนกับตนหลัง เก้านาฬิกา อีกทั้งยังคาใจที่ตอนพบศพน้องชมพู่กลับไม่ขึ้นไปดูลูก สุดท้ายอยากฝากถึงคนร้ายตัวจริงว่า ออกมารับสารภาพกับสิ่งที่ทำ อย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน เพราะชาวบ้านเดือดร้อน อย่ามัวแสดงละคร ขณะที่นางสาวชยานันท์แม่ค้าขายอาหารใกล้ปากซอยทางเข้าบ้านน้องชมพู่ บอกว่า เห็นรถไถพ่อน้องชมพู่ในวันดังกล่าวจริง ไม่มั่นใจเวลาแต่เชื่อว่าเป็นช่วงหลังแปดนาฬิกาแน่นอน เพราะตอนที่เห็นพ่อน้องชมพู่ หลายบ้านได้ออกไปนากันเกือบหมดแล้ว ส่วนเรื่องการแต่งกายจำไม่ได้เพราะผ่านมาหลายวันแล้ว ทั้งนี้จากการทดสอบขับรถไถ ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้า ซึ่งใหญ่กว่ารถของพ่อน้องชมพู่เล็กน้อย จากบ้านวิ่งไปนาเฉลี่ยพบว่า มีความเร็วที่ราว แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจากบ้านถึงจุดที่สวนทางกับนายธนกิจ ใช้เวลาราว สิบ นาที จากนั้นขับต่อไปจนถึงที่นาของยายอุ่นซึ่งอยู่ริมถนน ห่างจากบ้านราว สอง กิโลเมตรใช้เวลารวม สิบห้า นาที สามสิบหก วินาที ขณะที่พ่อน้องชมพู่ อ้างเวลาที่ใช้รถไถ สาม ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีต่อไร่ ซึ่งใช้เวลานานกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป ที่ใช้เวลาแค่เพียง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีต่อไร่ ความจริงก็คือความจริง หรือทุกอย่างคือแผนการที่วางไว้ก่อนแล้ว เพื่อจะหาแพะ เริ่มจากการโพสต์เวลาหายแบบคุมเวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา การประกาศหาคนหายแบบนี้มันไม่เข้าท่าเพราะเวลามันกว้างเกินไป เหมือนว่าถ้าระบุเวลาลงไป จะทำให้ใส่ร้ายใครไม่ได้ เพราะเวลามันจะแย้งกัน ซึ่งเวลาที่เตรียมกับอยู่ในช่อง YouTube ที่เล่น ยังไม่ได้หยุดเล่น ในช่วงที่เด็กไปซื้อน้ำแข็งอีก จากนั้นก็บอกว่าหลับในช่วงเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสิบนาทีแต่ลุงดันโชคดีมีพยานเพิ่มมาก็คือป้าจำลองกับลุงม็อก เลยใช้ช่วงนี้ไม่ได้ ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่แม่แยกตัวไปกับลุงกับป้า พอช่วงนั้นใช้ไม่ได้ก็บอกว่าหลุด ไม่ได้หลับเวลา เลื่อนไปเป็น เก้านาฬิกาสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เพื่อให้ตรงกับพ่อแบมอีก แพ้ก็คือแพ้ ถ้านักข่าวไม่อยู่ความเท็จก็จะอาจกลายเป็นความจริง ด้วยความเคารพ สรุปเวลาที่เด็กหายคือเท่าไหร่ เวลาจาก YouTube ที่ปล่อยให้เล่นอัตโนมัติเชื่อได้หรือเปล่า โดยเพจของอยู่มุกดาหาร ได้มีการโพสต์ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม โพสต์ว่า ใครพบเห็นเด็กในภาพชื่อน้องชมพู่ อายุ สาม ปี หายจากบ้านเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ใส่เสื้อกล้ามสีขาว กางเกงขาสั้น ท่านใดขับรถผ่านบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร พบเห็นรถขับสวนทางในช่วงเวลานั้น หรือมีกล้องหน้ารถ รบกวนติดต่อ น้าสายฝน น้าสาว ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ลงในกลุ่ม โดยได้โพสต์ว่า เคยมีนักข่าวจ่อไมค์สัมภาษณ์คุณจินตลา ว่าการที่ดึงลุงพลมาร่วมงาน ถ้าสักวันลุงพลโดนจับ จะทำอย่างไร เพราะตอนนี้ลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย คดีฆ่าน้องชมพู่ น้องจินถึงกับเหวอ แทบจะร้องไห้ บอกตรงๆโกรธนักข่าวคนนั้นมาก ที่ถามแบบไม่ดู ว่าเวลาไหนควรถาม แล้วน้องจินก็ไม่เคยรู้เรื่องของลุงพลมาก่อน น้องจินบอกทุกอย่าง เป็นผู้จัดการส่วนตัว เป็นคนคิดต่อหมด อีกครั้งก็ถามคุณอุ๊บอีกว่า คุณอุ๊บบอกว่า ถ้าโดนจับจริง ก็จะขอร้องตำรวจ ถ้าจะจับก็ขอให้ลุงพลทำงานที่รับมาก่อนได้ไหม ทั้งน้องจินและคุณอุ๊บต่างก็ไม่แน่ใจว่า ลุงพลจะเป็นผู้ร้ายหรือเปล่า มีแต่หมอปลากับพี่อิ่ม ที่ยืนยันว่า ลุงพลไม่ใช่คนร้ายแน่นอน หมอปลาถึงกับหอบโฉนดที่ดินออกมา และบอกว่าถ้าลุงพลโดนจับ จะเอาโฉนดที่ดินไปประกันตัว ยิ่งอัจฉริยะยังออกมาพูดเยาะเย้ย หมอปลาว่าระวังเงิบ จะสมน้ำหน้าให้ เราก็ติดตามมาตลอดจนถึงวันนี้ ที่หมอปลาปล่อยคลิปครบทุกชุด บอกตรงๆว่า โล่งอกเลย เพราะเห็นลุงพลเดินหน้า ค้นหาความจริง โดยจะเอาคลิปไปมอบให้กับผู้การ จังหวัดมุกดาหาร การที่ลุงพลร่วมลงขันรางวัลนำจับ ถ้าลุงพลเป็นคนร้าย คงไม่เดินหน้าค้นหาคนร้ายขนาดนี้ และคงไม่ลงขันเพื่อมาจับตัวเองหรอก จากนี้ไปหลังจากได้ชมคลิปครบทุกตอนแล้ว พวกเราเหล่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนคงสบายใจโล่งอกขึ้นมา เหลือแต่นั่งนับวันรอดูโฉมหน้าผู้ร้ายตัวจริง จะเป็นคนที่พวกเราคิด หรือเดากันหรือเปล่า คงไม่นานเกินรอนะคะ ขอให้คุณตำรวจ รีบเร่งจับคนร้ายมาลงโทษ ชดเชยกับสิ่งที่พวกเขาทำกับน้องชมพู่ไว้ ขอให้น้องชมพู่จงไปสู่สวรรค์ เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆ ที่น่ารักตลอดไปนะคะ หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางก็บอกว่า ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความแล้วนะคะ เอาผิดคนเผยแพร่คลิป ความจริงจินตลาไม่เห็นต้องเหวอ เพราะก็ตอบตามความจริงว่า เรื่องคดีเป็นเรื่องของกฎหมาย ว่ากันไปตามคดี แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ผู้ร้ายก็แค่นั้น ส่วนของคุณอุ๊บตอบยาก เพราะมันติดสัญญา มีค่าปรับ จินตลาไม่เกี่ยวทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ผู้จัดการ และลุงพลได้ร้องแนวหมอลำ น้ำตาย้อยป๊อกป๊อก ตั้งแต่ตอนนั้นจินตลาก็เงียบ มีแต่หญิงลีที่ให้ลุงพลขึ้นคอนเสิร์ต โดยไม่สนว่าใครจะด่าหรือแบนลุงพล หญิงลีรักลุงพลนะคะ ตั้งแต่ติดตามข่าวแรกๆเลย ไม่เคยคิดเลยว่า ลุงจะทำได้ ในเวลาสิบ ยี่สิบนาที แต่กลับปักใจและสงสัยในตัวพ่อแม่ของน้องมากๆ จนเป็นที่มาของการเป็น เอฟ ซี ลุงป้าเข้าฟาดฟันกับหลายๆคนที่พูดและด่านอกประเด็น บางคนไม่รู้ก็เข้าไปตอบ บอกเล่า ตามข่าวที่เรารู้มา ทั้งหมดคือไม่อยากให้เกิดแพ้ ผู้จัดการคงคิดไม่ถึงว่าต้องสอนน้องจินตลา แม้แต่คำพูดแค่นี้เอง ลุงพลแกยังตั้งรับคำถามเลย